ชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้าฉันชื่อพิษเพลินกาละไว มาบ้านแหลมต้องมานั่งรถอีแต๊กนั่งเรือกันสิจ้า งานหลักคือทำนาก็มีเรือเล็กสมัยก่อนจะเรียกเรือกำปั้นแล้วก็มีเรือใหญ่คล้ายๆกับเรือโยงไป ไหว้พระสามวัดห้าวัดเจ็ดวัดเก้าวัดครับพานักท่องเที่ยวเที่ยวตามท่าเรียนรู้ได้แล้วแต่นักท่องเที่ยวจะมีไกด์นำเที่ยวอีกหนึ่งคนครับ
อุดมสมบูรณ์ค่ะในน้ำมีปลาในนามีข้าวนะคะนี่ เนี่ยค่ะก็เราก็จะเห็นนะคะสุนทรภู่อันนี้คือเราย้อนรอยแล้วเส้นเนี่ยเขาก็จะแต่งโค้งนี้ว่าบางปะม้าป่าอ้อกรกรรมไม้ไผ่ใหญ่สลวยลำสล่างเฟืองชาวบ้านย่านนั้นทำที่ไร่ไว้แห่ปลูกผักฟักแฟงลูกห้อยย้อยสวรรค์ สิ่งที่หนูเล่ามาเนี่ยปลูกผัก เห็นไหมคะข้างทางเรายังคงปลูกผักอยู่ปลูกฟักปลูกแฟงแล้วก็ต้นไผ่ อันนี้เป็นผักบุ้งแม่น้ำมีผักบุ้งแดงผักบุ้งขาว นะคะนี่ก็จะเป็นผักกระเฉดเนี่ยเราก็ใช้ลำไม้ไผ่
ชื่อพิษเพลินคนขับรถของโฮมสเตย์รถของผมนั้นเท่เป็นรถของชาวนาไทยเขาเรียกกันว่าอีแต๊กและมันไม่แปลกกันนะท่านพาไปท่องเที่ยวกันไปทางใกล้และไกลชุมชนในหมู่บ้านมีฐานการเรียนรู้ให้ท่านได้ดูไม่ว่าที่ใดเที่ยวทางบกเสร็จแล้วก็จะพาล่องเรือขอให้ท่านนั้นเชื่อผมขับเรือให้ได้จะไปเหนือไปใต้หรือไปซ้ายไปฝาผมจะขับเรือพาทุกท่านท่องเที่ยวไปเชิญท่านเที่ยวชมไผ่ตาพุทธโฮมสเตย์ท่านไม่ต้องลังเลผมขับเรือให้ได้เอชา เอชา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 ฮานอยแน่ ชมแล้วชอบจองก่อนเที่ยวกันนะจ๊ะชุมชนตำบลบ้านแหลมสวัสดีจ้า